สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือ iPhone 16 Pro Max นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการลดราคาพิเศษ ลดราคาน่าสนใจนะครับคลิปนี้ก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับท่านที่อยากจะซื้อ iPhone 16 Pro Max มาใช้งาน แล้วอยากจะเทียบราคาอยากจะดูโปรโมชั่นนะครับก็จะเป็นโปรใหม่ล่าสุดในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max นั้นรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอประมาณ 6.9 นิ้วนะครับชิปเป็นตัวใหม่ล่าสุดกล้องหลัง 3 ตัว เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าเป็น iPhone ที่มีสเปคแรงที่สุดในตอนนี้นะครับการันตีได้เลยว่าถ้าซื้อวันนี้ใช้ได้อีก 4-5 ปีแบบสบายๆนะครับในเรื่องของราคาตอนนี้ก็ลดราคาลงมาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับคลิปวันนี้สรุปรายละเอียดสรุปราคามาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 19 เมษายน ปี 2025 นะครับมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับเป็นร้าน LazMall เพราะฉะนั้นถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหาสามารถเอาเข้าซ่อมเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็พิเศษซื้อไปแล้วถ้าไม่พอใจนะครับก็สามารถเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 30 วันนะครับถ้าสั่งซื้อกับร้านนี้จากราคาปกติ 48,900 นะครับก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 49,990 บาท แล้วตอนนี้มีคูปองส่วนลดลดเพิ่มอีก 10-15% นะครับท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยแล้วเลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับคูปองส่วนลดจะอยู่ที่ด้านล่างเราก็สามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย วิธีการจ่ายเงินนะครับก็มีหลายแบบให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการผ่อนซึ่งผ่อนได้สูงสุด 20 เดือนนะครับในส่วนของการผ่อนนั้นถึงแม้ว่าไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนกับ Lazada ได้โดยตรง หรือว่า เราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านธนาคารนะครับสะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับความจุมี 3 ความจุ รุ่นนี้ความจุจะเริ่มต้นที่ 256 กิกะไบต์ไปจนถึง1เทราไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Apple นะครับไปดูกันต่อที่ร้านที่ 2สำหรับร้านนี้นะครับ iPhone 16 Pro Max ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 48,900 ก็ลดราคาเหลือ 41,900 บาทนะครับเก็บคูปองลดราคาเพิ่มเติมได้ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 3 ความจุร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแต่ว่าจะผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 48,900 ก็ลดราคาเหลือ 46,900 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะครับชอบร้านไหนสามารถเข้าไปดูส่วนลดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนที่จะซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee สำหรับ iPhone 16 Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 48,900 มีคูปองส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 16 Pro Max ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 56,900 บาท ราคานี้เป็นความจุ 512 กิกะไบต์นะครับถ้าเป็นความจุ 256 กิกตอนนี้สินค้าจะหมดชั่วคราว ในเรื่องของราคาก็จะขายอยู่ที่ประมาณ 45,000 ถึง 46,000 นะครับสำหรับรุ่นความจุ 256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกัน 2 ร้าน เป็นร้านจากทาง iStudio แล้วก็ Studio 7 นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับปิดท้ายกันที่ราคาจากร้าน Banana IT นะครับราคาพิเศษเลยสำหรับ iPhone 16 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 48,900 ก็ลดราคาเหลือ 41,900 บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขา นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max นำมาให้ดูหลายร้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านจาก Lazada Shopee หรือว่า Banana นะครับ ถ้าให้สรุปราคาเครื่องเปล่าที่ถูกที่สุดในตอนนี้ก็จะเป็นร้านจากทาง Lazada นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือเป็นโปรใหม่สำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac 5G สำหรับ iPhone 16 Pro Max มีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือกนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าของ dtac ที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 35,000 บาท รวมถึงคนที่เปิดเบอร์ใหม่ก็ราคานี้นะครับส่วนลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member ซื้อได้ที่ราคา 34,000 บาท ลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 35,000 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 41,900 พิเศษนะครับ ถ้าเราซื้อวันนี้เขาก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 บาท ถ้าเราใช้ dtac มานานนะครับ รวมถึงถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ 1,500 เพราะฉะนั้นราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 33,500 บาท ถ้าเราย้ายค่ายเบอร์เดิม โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1299 ซื้อได้ที่ราคา 34,000 นะครับ ย้ายค่ายลดเพิ่มอีก 1,500 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ราคา 34,500 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 899 ราคา 36,000 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทั้ง 3 โปรนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 16 Pro Max นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 35,000 บาท ราคานี้เป็นราคาสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ AIS ส่วนย้ายค่ายก็ลดเพิ่มอีก 1,000 นะครับ เหลือ 34,000 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 3 ความจุ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดก่อนซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 16 Pro Max ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 35,000 บาท สั่งออนไลน์นะครับ ได้รับส่วนลดเพิ่มอีกมีทั้งส่วนลด 250 บาท แล้วก็ส่วนลด 1,000 บาทนะครับ ในส่วนของสีก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ความจุมี 2 ความจุ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบหลายราคานะครับ เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา 35,000 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ราคา 35,500 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร 899 ราคา 37,000 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 35,000 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 1,605 บาท โปร 1199 ราคา 5,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 37,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 35,000 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 35,000 นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปร 1199 ราคา 35,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 37,000 ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ราคา 43,400 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 41,900 นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max เป็นราคาใหม่โปรใหม่ในช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ